วันนั้นน่ะผมก็เลยไปท้ารุ่นพี่เขางัดข้อเลย สรุปผลออกมาก็คือผมแพ้รุ่นพี่คนนั้น เราต้องเริ่มเราต้องจริงจังกว่านี้ละกลายเป็นว่าไอ้คลิปนั้นน่ะก็มียอดไลค์ถึงแบบ300,000แล้วก็ยอดแชร์แบบโอ้โหเป็นหลักหมื่นเลยแหละก็ดังในทั่ว ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศไทยนะครับคือคลิปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่แบบดังทั่วโลกด้วยอ่ะ ก็หลักๆนะครับที่เอาง่ายๆก็คือทั้งแขนนะก็จะเป็น forearm bicep แล้วก็ อาจจะไต่ไปจนถึงหลังอะไรประมาณนี้คือมันจะมีการใช้ตอนที่เราเคลื่อนที่ตอนงัดข้อพอดีเลยครับมีการดึงมีการดันบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลยได้ใช้หมดเลยนะครับแล้วในส่วนของการ บาดเจ็บเนี่ยส่วนตัวผมก็เคยมีประสบการณ์บาดเจ็บมาก่อนนะครับยิ่งถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยถ้างัดข้อแรกๆมันจะทำให้แบบบาดเจ็บง่ายยิ่งถ้าเกิดว่า เรายังไม่ได้มีการ condition ที่มากพอเนี่ยมันก็จะเจ็บนานหน่อย 4-5 วันเส้นเอ็นก็ปวดอะไรอย่างนี้แล้วก็ บางทีบาดเจ็บในการแข่งขันบ้างก็มีนะครับก็คือส่วนใหญ่นะครับหลายๆคนเขาจะเจ็บในส่วนของข้อมือข้อมือก็คือแบบขยับแล้วมันก็เจ็บแล้วก็ในส่วนของข้อพับด้านในอันนี้เห็นเจ็บกันแบบยอดฮิตเลยแหละแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องแขนหักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมแบบโอ้เป็นเรื่องที่ sensitive มากผมอยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเองนะครับตอนงัดข้อ ก็จากประสบการณ์นะให้เปรียบเทียบกันก่อนนะครับว่าตอนที่ติดเทปก่อนติดเทปนะครับคือรู้สึกว่าปกติเนี่ยเวลาการงัดข้อเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันหนักอยู่แล้วไงปกติมันก็หนักมากแล้วมันตึงง่ายครับผมเป็นคนที่ตึงง่ายมากเลยแต่ให้เทียบกันนะตอนที่หลังติดเทปอะคือรู้สึกว่าตัวเทปมันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ support ได้เยอะแล้วก็ทำให้ผมแบบเล่นได้นานขึ้นอะคือปกติก็ไม่ได้เล่นได้นานขนาดนี้มาก่อนไงแต่พอติดแล้วมันลดความตึงมันสามารถซ้อมได้เต็มที่แล้วก็มั่นใจขึ้นก็ไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเจ็บถ้าเป็นในส่วนของแขนนะครับแขนที่งัดข้ออยู่เนี่ยจริงๆเนี่ยกติกาก็มีไว้ว่าห้ามติดอะไรนะครับคือเราจะไม่มีอะไรสัมผัสที่แขนแต่ถ้าเป็นในส่วนของหัวไหล่ขึ้นไปนะครับก็สามารถติดได้ปกติเลยแต่ตัว kinesio tape เนี่ยยังไงก็ช่วยได้นะครับผมการันตี ครับก็โดยปกตินะครับการซ้อมแบบนักงัดข้อเนี่ยก็จะเป็นการซ้อมแบบ คือถามว่าใกล้เคียงไหมก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เน้นในส่วนของส่วนล่างนะครับถามว่าซ้อมไหมก็ซ้อมนะแต่ซ้อมน้อยไม่ซ้อมเอาขนาด เราจะซ้อมเน้นไปทางส่วนบนมากกว่าก็จะเป็นพวกท่า bench press ท่า shoulder press อะไรปกติคือจะสร้างให้พื้นฐานของส่วนบนเนี่ยมันแข็งแรงนะครับเล่นอะไรปกติหมดเลยแต่เราจะมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับคือเราจะซ้อม functional training มากขึ้นหรือว่าเราจะเน้นไปทาง forearm ซะเยอะก็จะมีการฝึกซ้อมที่เฉพาะทางมากขึ้นนะมีอุปกรณ์สำหรับนักงัดข้อเฉพาะมีการฝึกซ้อมและมุมที่เฉพาะทางมากยิ่งขึ้นนะมีการใช้ในการฝึกซ้อมตอนที่อยู่บนโต๊ะหรือที่อื่นนะมีการหลายๆท่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะ ครับก็ผมก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับคือตอนนี้เราสามารถฝึกซ้อมงัดข้อได้อย่างจริงๆแล้วนะครับเพราะว่ากีฬางัดข้อเนี่ยตอนนี้บูมมากเลยนะทั่วโลกซ้อมรอได้เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตจะมีงานแข่งที่ใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับก็สำหรับในเรื่องของ ทำยังไงถึงจะให้ตัวเองไม่เจ็บอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะช่วยสอนให้ทุกคนแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในโซเชียลมีเดียทางโซเชียลมีเดียของผมนะครับก็คือ TikTok Josh Nicholas นะครับ Instagram Yoshua_sw หรือว่า yoshua_sw แล้วก็รวมถึง Facebook Josh Nicholas JOSHNICHOLAS แล้วก็เพจ Arm Fight Thailand ใน Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Arm Fight Thailand นะครับโดยปกติเนี่ยผมจะมีการลงคอนเทนต์ที่มีการฝึกซ้อมเกี่ยวกับกีฬางัดข้อแล้วก็ วิธีการออกแรงวิธีการใช้เทคนิคยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งในงัดข้อได้ก็สามารถไปติดตามดูได้เพิ่มขึ้นนะครับผมเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนสามารถที่จะเก่งได้แน่นอนครับถ้าเราตั้งใจผมก็ขอให้ทุกคนไปด้วยกันนะครับผมลุย
จอร์จครับได้ข่าวได้แชมป์โลกเปล่า
ใช่ครับผมได้แชมป์โลกมาจริงๆครับ
ไหนเหรียญนะ
นั่นดิเฮ้ย
โอ
มาจากไหนอ่ะก็นี่ไงครับผมได้แชมป์โลกอ่ะนี่ไม่ใช่แค่ข้างเดียวนะครับผมได้สองข้างเลย
้
เฮ้ยเฮ้ย สองข้างเลยนะครับก็ที่ได้เหรียญนี้มาก็เป็นรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศมาเลเซียนะครับที่กัวลาลัมเปอร์เมื่อปี 2023 เดือนกันยายนนะครับผม นั่นแหละ ก็ถ้าใครอยากจะเก่งเหมือนผมนะครับก็สามารถไปติดตามในช่องทางของผมได้เลยนะครับผมมีสอนให้ทุกอย่างไม่หมกครับผม